สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ เมื่อละมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คุณบอยเนี่ยสวดมนต์อยู่ แล้ว เริ่มไม่ใช่คุณบอยคุณบันนี่เชิญครับ
ก็อย่างตอนที่หลังจากที่เขาเกิดอุบัติเหตุสักพักหนึ่งอะค่ะแล้วก็คือก็มีคนบอกว่าเออเนี่ยให้ทำบุญสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติเวลาอะนั่งสวดมนต์เราจะนั่งสวดมนต์กันแบบนี้แต่ทีนี้คือระหว่างที่แฟนเขาสวดอะค่ะเขาก็จะแบบค่อยๆก้มก้มลงก้มลงสักพักหนึ่งก้มลงจนมาอย่างเงี้ย แล้วก็ อยู่ดีๆเขาก็เหลือกตาขึ้นมา แล้วก็มองเราด้วยความแบบไม่พอใจไม่พอใจมากๆเสียงเป็นผู้ชายอายุประมาณ 60-65 คือณวินาทีนั้นคือเราไม่เคยเห็นคนผีเข้าหรืออะไรเงี้ยค่ะหรือคนทรงอะไรเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนคือตอนนั้นคือกลัวแล้วก็แบบ คือก็สวดมนต์ต่อไปคือแบบไม่สนใจอะไรเลยเออคือแบบมันก้าวขาไม่ออกอะค่ะวิ่งไม่ออกจริงๆ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะ ผมบอกก่อนนะว่าผมยังไม่สรุปว่ามันคืออะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นผมไม่ทิ้งทุกประเด็นที่เกิดขึ้น แต่วันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวผมจะ เชิญคุณบอยนะ
สวดมนต์ให้หน่อย
สวดมนต์ให้ดูหน่อย ผมอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ขณะที่เราได้ลองให้คุณบอยมาสวดมนต์เมื่อเวลาผ่านไปชั่วระยะหนึ่งลักษณะท่าทางของคุณบอยก็เริ่มเปลี่ยนไปเสียงสวดมนต์ขาดความต่อเนื่องเงียบหายเป็นช่วงๆและจนในที่สุดคุณบอยก็คล้ายจะไม่ใช่คุณบอยอีกต่อไป
พี่บอย พี่บอยพี่ พี่บอยพี่ พี่บอย ใครครับ ใครครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณบอย
ชื่ออะไรคะ
คุณเป็นใครครับ บอกมาว่าคุณเป็นใครครับ
ต้องการอะไรกับผู้ชายคนนี้คะ
คุณเป็นใครครับ ต้องการอะไร อ่ะคุณบอยรู้ตัวไหมครับ คุณบอยรู้สึกตัวไหม คุณบอย
พี่เจครับ
ครับ
ลองตีที่หลังพี่เขาสักทีหนึ่งฮะ จริงๆฮะ
ก็
คุณบอย
ตีเบาๆตีแบบเบาๆ
รู้สึกตัวไหมครับ อ่ะ
เงยหน้าขึ้น
รู้สึกตัวไหมรู้สึกตัวไหมค่อยๆเงยหน้าขึ้น
หน้าขึ้นคุณบอยหายใจลึกๆหายใจลึกๆครับพี่บอย
หายใจลึกๆเกิดอะไร
ค่อยๆค่อยๆ
ใจเย็น
ขึ้นครับ
ใจเย็นหายใจลึกๆ
รู้ตัวไหม
ใจเย็นๆครับ
คุณบอยไหมพยักหน้า คุณบอยพยักหน้า
หายใจลึกๆหายใจลึกๆค่ะ
โอเค
อ่า ดีขึ้น
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพอรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ตัว
ค่อยๆค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคุณบอย
สวดมนต์ครับ
สวดมนต์แล้วอยู่ๆเขาแฝงมาเหรอ
ก็สวดมนต์ครับ
รู้แต่ว่าเราสวดมนต์
ใช่ครับ
เอาละฮะตอนนี้เนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย โดยรวมเท่าที่เราเห็นเนี่ยคือจริงๆอ่ะเรารู้แหละว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะฮะเพียงแต่ว่าทางคนที่มาแฝงเมื่อสักครู่เนี้ยเขาไม่สื่อสารนอกจากการร้องไห้เหมือนฟังเราไม่รู้เรื่องหรือฟังรู้เรื่องแต่ไม่สามารถพูดได้เพราะว่าทุกอย่างมันคือความเสียใจเสียใจเสียใจที่เกิดขึ้นจริงๆเรามีการประชุมกันและคุยกันแล้วว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปเล่าให้คุณบันนี่และคุณบอยได้ฟังอีกทีหนึ่งและจะแนะวิธีแก้ไขเพราะจริงๆเรื่องนี้
พูดไม่ออก เอาเข้าใจความรู้สึกเขานะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพี่บอยเอง
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณบอยเองที่จะต้องแก้ด้วยตัวคุณบอยด้วย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างล่างครับ เอาละฮะเรื่องราวในวันนี้นะจากการสำรวจบ้านเอาจิ๊กซอว์ต่างๆมารวมกัน ก็ได้ข้อสรุปว่าเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะเรื่องที่เกิดขึ้น ในเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทั้งรถคว่ำรถชนรถมาชนตูดรถไปชนเขาเดินไปรถจะชนอะไรต่างๆนานา เกิดจาก เจ้ากรรมนายเวร
ด้วย
หรือ เกิดจากโดนทำของ
เจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็ของอาจจะมีส่วน
อือฮึ อ่าฮะ
มีส่วนในการ
มีส่วนในของ
มีส่วนในการที่แบบว่าเช่นมี พลังหนึ่งจะไปช่วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ไปไม่ถึง
อ่าฮะ
เป็นต้น
คราวนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้นอีกในเรื่องของคุณบอยเนี่ยที่อยู่ๆมีอาการ เห็นนู่นเห็นนี่ขึ้นมา
ทีเนี้ยมันเป็นการส่งภาพแบบเป็น ภาพเหมือนภาพ stop อะ
อ่าฮะ
ปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เห็นว่า ภาคแรกเลยนะสมมติพี่บอยใช่ไหมเป็น
ครับ
A
ในภาคแรกเราเรียกว่าภาค ยุค A
ยุค A
อ่า
ก็จะมีพี่บอย
อ่า
แล้วก็ A1 A2
อ่าฮะ A1 A2 เนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็เป็นนาคีหนึ่งตนแย่งกัน
ครับผมแย่งกันทำอะไร
พอแย่งกัน
แย่งตัวคุณบอย
ถูกต้อง
อ่าฮะ
ฮอตมาก
ครับฮอตมาก
แล้วก็
อืม
วันที่บวช
ครับ
ด้วยความที่ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยเป็นแบบแม่บ้านแม่เรือนเนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นวันบวชเขาก็ต้องทอผ้าไตรในสมัยนั้นนะทอมาทั้งคู่อะ
อ่าฮะ
แต่วันบวชจะเลือกของใครอะ
ครับ
ก็ในเมื่อไปสัญญากับเขาไว้ทั้งคู่ว่าจะครองผ้าไตร
อ๋อเจ้าชู้ คบซ้อนแล้วหลังจากนั้นก็คือสองคนมาประจบกันต่างคนต่างส่งพระไตรจะมาในงานบวชก็เจอกัน
แต่พี่บอยก็
ไม่เลือกใครใดๆทั้งสิ้น
ไม่เลือกใครเลย
เหมือนสัญญากับผู้หญิงไว้แล้วก็ไม่ทำตามสัญญาต่างๆนานาแถมมีเรื่องของการเจ้าชู้อะไรกันด้วย
ก็ดูเป็นปกติ
อันนี้คือถ้าในยุคสมัยก่อน
อ่า
ไม่ได้ปกติเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องของการ ก่อกรรมซึ่งกันและกัน
ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นผลพวงให้เกิดในชาติที่สอง
อ่าฮะ
ด้วยความที่ชาติที่หนึ่ง
อืม
สองคนนี้ไฟท์กันไปเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วพี่บอยเข้าไปบวชแล้ว
ครับ อืม
แต่บวชก็คือบวชเฉยๆบวชเพราะว่าถึงเวลาบวช
ครับ
บวชเพราะต้องบวช
ถึงเวลาบวชทดแทนพระคุณ
อ่า ออกมา
แต่ก็ไม่ได้สนใจในการบวชนั้น
ออกมาก็ทำเหมือนเดิมก็มีต่ออีกมันก็สร้างกรรมต่อเรื่องเดิม
อืม อ่า อ่า นี่คือกรรมที่เกิดจากผู้หญิง
เรื่องเดียว ถูกต้อง
ถูกไหมฮะอ่ะจบชาติ A ไปคราวนี้
อาศัยบุญจากพระเหลืองเนี่ยที่ได้บวชไปแล้วเนี่ย
มาต่อ อ่า บวชในครั้งนั้น
มาชาติที่สอง
มาชาติที่สอง
ชาติที่สองก็ทำเหมือนเดิม
เราเรียกว่าชาติของ B
B จาก A1 A2 เนี่ย
อ่า
ไม่ได้มาด้วย
อ่า
ข้ามมาแค่พี่บอยคนเดียว
อ่าฮะ
ไปถึงตัวหลักๆนะ
ครับ
ตัวที่แบบกรรมผูกกรรมหลักๆเลยเนี่ย
อ่าฮะ
แต่ชาติเนี้ยกลับเพิ่มเป็น B1 B2 B3 B4
อ่า
คือมันเหมือนกับทวีคูณขึ้นน่ะ
ครับ
เหมือนมันเป็นเชือกที่แบบร้อยต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับพอมาถึงยุค B1 B2 B3 B4 เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เหมือนกัน
ก็ทำเหมือนเดิม
ก็สัญญาไว้เหมือนกันปุ๊บปุ๊บพอหนึ่งสองสามสี่วุ่นวายมากหนี
หนีแต่นี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบวชนะแต่คุณบอยหนีไปต่างประเทศ
ไปต่างประเทศ อ่าใช่ ก็เป็นการหนีเหมือนกันใช่หนีไปต่างประเทศเสร็จปุ๊บให้เรื่องเงียบ
อ่าฮะ ครับ อืม
ก็ค่อยว่ากันกลับมาทำใหม่เหมือนเดิมทุกอย่าง
อ่าฮะ ครับพอมาถึงยุค C
เหมือนเดิมเลย
ก็มี C1 C2 C3 C4
ทุกอย่างเหมือนเดิมจนกระทั่งชาติปัจจุบันปีเป็น10มั่นใจเลยอ่ะเกิน10
อ่าฮะ
เกิน10
ผมถามคุณบอยเอาแบบไม่ต้องอาย ไม่รู้ว่าอายหรือเปล่าเอาแบบคุณบันนี่ผมขออภัย
ให้พี่บันนี่ใส่หูฟังไว้ค่ะมาประกวดมิสยูนิเวิร์ส
<laughs>
เยอะครับ
เยอะเห็นไหม
เยอะ
เยอะครับ
เราทำเขาเจ็บใช่ไหมครับ
อืมมันก็สลับกันนะครับ
ก็เจ็บบ้างไม่เจ็บบ้าง
เราทำเขาเจ็บบ้างเขาทำเราเจ็บบ้างแต่ก็ไอ้ที่เราทำเขาเจ็บก็เยอะ
อืม
ก็เยอะ
จนถึงเรื่องราวที่เล่าให้เราฟังด้านบนนั่นก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคน ต่างประเทศ
เป็น
เราเรียกว่าอะไรเป็น
ชาติพันธุ์
ต่างชาติ
เป็นชาติพันธุ์ชาติพันธุ์
ต่างชาติ ซึ่งที่คุณบอยบอกว่า ก็ one night stand
อ่า
จบกันในคืนเดียวแล้วตอนนี้ทุกวันนี้เขาเสียชีวิตแล้วถูกไหมครับ
อันนี้พี่บอยทราบได้ยังไงว่าเขาเสียชีวิต
ทราบได้ไง
พ่อแม่เขาแจ้งมาครับ
แสดงว่ารู้จักพ่อแม่ด้วย
เคยไปบ้านเขาครับ
นั่นไงเห็นไหมคือมันแสดงถึงความแบบ จะจริงจังแล้วอ่ะ
คือ ในคืนนั้นคืนเดียวคือไปถึงบ้านเขาเลยเหรอ
หลังจากวัน night stand ก็เราก็เหมือนกับว่า
ก็คุยกัน
ก็มีทักทายคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอดีจังหวะเลยเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวทางเหนือ
อ่าฮะ
เหนือพอด
ครับ
ี
เออแล้วก็เลยก็แวะไปเที่ยวบ้านเขาเขาก็ชวนเราก็ไปเที่ยวเขา
ก็นั่นแหละเขาบอกไปว่าเสียเพราะอะไร
พ่อแม่เขาไม่ได้บอกนะครับแต่พ่อแม่บอกเออลูกสาวเขาฆ่าตัวตาย
เขาแค่ส่งข่าวเลย ฆ่าตัวตายด้วย
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับเขาพ่อแม่เขาก็นึกถึงเราเพราะพ่อแม่เขาเข้าใจว่าเราอะ
เป็นแฟน
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันอะไรประมาณนี้เขาก็เลยติดต่อเรามา
ครับ
นั่นแหละ
อืม
แต่วันงานเราก็ไม่ได้ไปนะครับ
ครับซึ่งในเรื่องของ
อืม
ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเนี่ย ก็คาดว่าน่าจะเป็นคนที่นั่งอยู่บนเตียง
ถูก
แล้ว
เพราะ
น่าจะเป็นคนที่ตอนที่คุณบอยสวดมนต์แล้วร้องไห้อยู่
ใช่ออฟอะมั่นใจว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นเพราะว่า
ครับ
พอเข้าไปเห็นตอนที่น้องทีโอเห็นใช่ไหม
ครับ
ก็เข้าไปปุ๊บภาพที่เห็นอะคือเขาบวมเนาะก็คือเขาจะแบบ
อ่า
มีเนื้อหน่อยก็บวมๆแหละแต่ว่า
อ่า
มันเป็นการบวมของคนท้องอะคือมันไม่ใช่คนอ้วน
ครับ อืม
แล้วพอเสร็จแล้วเขาก็ส่งภาพมาเป็นเรื่องที่เขาให้ส่งที่เห็นเขาบอกใช่
อืม ที่เราคุยกันข้างบนเมื่อสักครู่นี้
มันก็รู้สึกแบบ บอกเขาไปว่าหน้าตาแบบนี้ไหมหน้าตาตาคมๆผมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปก็ใช่
อ่าฮะ ครับ อ่ะ ผมเห็นมีเรื่องของเต็นท์เรื่องของ สถานที่ที่ไปกางเต็นท์ทำไปตั้งแคมป์กัน
ก็คือตอนนั้นที่ พี่บอยบอกว่าไปทริปภาคเหนือ
อ่าฮะ
อ่าฮะ พอที่ภาคเหนือเนี่ยเอาก็เหมือนมีความรู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนั้นอะ
อ่า
หนึ่งจุดเนี้ยไม่ได้หมายความว่า
ผู้หญิงคนนี้แต่เป็นผู้หญิงที่อยู่ในยุค
ผู้หญิงคนนี้มาไม่ใช่
A ยุค B ยุค C ใดๆสักยุคหนึ่ง
ใดๆ แต่ว่าแค้นมาก
อ่าฮะ
ในหนึ่งจุดเนี้ยคือแค้นมากคือชัดมากว่าแค้น
ครับ อืม
จนมันกลายมาเป็นของอย่างหนึ่งอะ
อืม
ที่พี่บอยไปรับมา
อืม
ซึ่ง คาดว่าน่าจะมีการทำบุญเข้าวัดเกิดขึ้นด้วยในทริปนั้น
อืมมีครับมีครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นของที่ไปรับอาจจะเป็นแค่พี่บอยอาจจะคิดว่าเป็นแค่ของชำร่วยอ่ะ
อืม อืม
ใช่เวลาเราไปทำบุญก็จะมีแบบ
ครับ
พระตลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อ่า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 ครับ
พี่บอยก็ไปรับมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้คิดว่า มันคือของอ่ะ
อ่าฮะ
นั่นคือหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือรับแล้วก็ติดตัวมาด้วย
ถูกต้องแล้วตั้งแต่นั้นมา
จริงๆแล้วเห มือนกรรมมันพยายามรวมตัวกันอยู่
ถูกต้อง
ถูกไหม
ยังไม่ถึงที่สุดด้วยถ้ายังไม่เปลี่ยนจะบอกให้
อ่าฮะ ครับมาตอบอีกหนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นว่า ทำไมช่วงนี้ ถึงเห็นล่ะถึงสัมผัสได้ล่ะถึงเจอล่ะนั่นคืออะไร
ต้องบอกงี้พี่บอยเห็นมาตั้งนานแล้วพี่บอยเป็นคนมีสัมผัสมานานแล้ว
เป็นหรือเปล่าครับ
เคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ
เป็นคนเหมือนมีเซนส์แต่เด็ก
แต่หายไปเพราะอะไร
หายไปครับ
หายไปเพราะเรา
เพราะอะไร อ่า
สติเที่ยว
อ่า อ่า
ใดๆก็แล้วแต่
ไม่ว่าอะไรผู้หญิงนู่นนี่นั่นทำผิดมาหมดทุกอย่าง
นั่นแหละ คือไม่มีเวลาให้กับสติตัวเองแล้วก็สมาธิปุ๊บ
ก็เลยทำให้สิ่งวิเศษที่เกิดขึ้นมาหายไปอย่างเงี้ยเหรอ
หายไปไหมไม่หายแค่จางลง
จางลงแล้วทำไมตอนนี้กลับมา
ก็หลังจากลดความสวดมนต์ไหมอ่ะ
สวดมนต์ไหมครับ
สวดครับ
พอลดความรู้สึกดวงไม่ดีไง
สวดทุกวันเลยครับ
ดวงไม่ดีก็ต้องกลับมาแบบ
วันนึงเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง
เพราะเกิดจากเหตุ
แล้วเข้าวัดตลอด
ใช่ทำบุญ
ฮะ เข้าวัดตลอดทำบุญ
เข้าวัดตลอด
ทำ
ทำบุญทำ
ทำบุญทำ
กฐิน
ทาน
กฐิน
เลยทำให้สิ่งนี้กลับมา
ใช่แต่
นั่นก็คือเริ่มสัมผัสเห็น ต่างๆนานาเยอะแยะมากมาย
แล้วก็เนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะที่จะบอกว่าทานทำ 10 ทาน
ครับ อ่า
10 ทาน100ทานก็ไม่เท่า1ศีล
อ่าฮะ
10ศีล100ศีลก็ไม่เท่า1ภาวนา
อ่าฮะ
ต่อให้ทำทานแค่ไหนอ่ะไม่รักษาศีลอ่ะมันก็ได้ไม่สุด
ครับ
มันก็จะสะดุดสะดุดสะดุดไปเรื่อยๆเพราะกรรมที่มัน
อือฮึ
มาจาก ชาติภพต่างๆใด
ครับ อ๋อนี่คือสิ่งที่กลับมาเห็นกลับมาเจอกลับมานู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
ๆถูกต้อง ใช่
คราวนี้เรามาพูดถึงแม่ย่านะในเรื่องของ พญานาคผมถามคุณบอยเสริมนิดนึงแล้วกันเนาะอยากรู้เพราะว่ามีเรื่องของพญานาคเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาถ่ายทำ
ครับ
เราเคย ศรัทธาหรือเคยไปอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคไหมไปไหว้
ไปไหว้
เคยไปครับเมื่อน่าจะประมาณเกือบ10 ปีที่ผ่านมาผมไปวัดอยู่
นั่นไง
<coughs> ริมโขง
คราวนี้ทีโอลูกในดวงวิญญาณที่เราเห็นอยู่ในบ้านเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่นอนอยู่ไอ้ที่นั่งอยู่ใช่ไหมที่ทีโอเห็นลูกแล้วก็ครอบครัวของดวงวิญญาณต่างๆตรงนี้เราสามารถเจรจาให้อยู่ร่วมกันและช่วยเหลือให้เขาเนี่ย
เพราะเขาไม่มีอะไรแย่ครับเขาแค่มาอยู่เฉย
เขาแค่มาอยู่เฉยๆ
ครับ
คราวนี้การที่เขาแค่มาอยู่เฉยๆเนี่ย
ต้องบอกพี่เจอย่างนี้ว่า
ว่า
กลุ่มคนที่มาอยู่ในบ้านกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านเนี้ย
อ่าฮะ ครับ
กับกลุ่มคนที่ไปทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรคนละกลุ่มนะ
คนละกลุ่มกัน แยกกันนะผมก็กำลังจะแยกในส่วนตรงนี้คราวนี้ในส่วนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเราจะสามารถทำยังไงหรือว่าสามารถเจรจาให้อยู่ร่วมกันได้หรือก็ปล่อยเขาอยู่ไป
แยกกันใช่
ก็ปล่อยให้อยู่ไปนะครับ
ใช่ถ้าถามออฟนะออฟคิดว่า
ปล่อยเขาอยู่ได้
บางทีมีดีกว่าไม่มีเพราะว่า
ครับ อืม
อะไรที่มันแบบอย่างเช่นถ้าสมมติคุณแม่จะลื่นล้มหรืออะไรเงี้ยออฟมั่นใจว่าเขาช่วย
ครับ อืม
อืม
โอเคถ้างั้นตรงนี้เราเคลียร์ว่าเขาอยู่ร่วมกันได้ถูกไหมครับ
ได้
และคราวนี้ผู้หญิง ที่ ยืนอยู่ห้องนู้นสวยๆพี่คนสวย อันนี้มาดี
ก็ดีก็คือหัวหน้าแก๊ง
หรือมาร้าย
ดี
ของกลุ่มนั้น
ไม่เป็นไร
ก็คือหัวหน้าแก๊งของคนนั้น
มาดีนะ
อืมอืม
ใช่
มาดีนะ
อยู่ได้อืม
โอเคแล้วคราวนี้ เรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร ของที่ถูกส่งมาแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณบอย เราสามารถแก้ไขเรื่องนี้ได้ไหมครับ
แก้ได้ครับ
แก้ได้
ครับ
ทำยังไงบ้างครับทีโอลูก
ให้พี่แอร์แก้ให้พี่แอร์แก้เลยครับ
ให้พี่แก้ครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้มีการเชิญดวงวิญญาณไหนออกตอนนี้นะแต่เรากำลังจะแก้เรื่องของสิ่งที่ติดตัวอยู่กับตัวของคุณบอยเราทำยังไงครับคุณแอร์คุณออฟ
ส่วนตัว เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องเซนส์
เซน
ที่พี่บอยบอกว่าเห็นเป็นมีคนไปเลือด
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นบอกว่าเห็น
ใดๆคือในทางของคนที่แบบมีสัมผัสพวกเนี้ย
อืม
เขาบอกกันว่าถ้าเห็นเมื่อไหร่ที่เห็นเป็นสภาพแบบนี้คือเห็นสภาพไม่ดีอ่ะอุบัติเหตุคือมาไม่สวยงามอ่ะ
อ่า อ่า
นั่นหมายความว่า เป็นเซนส์ทางด้านกรรมสิ่งที่แก้ได้ก็คือ ภาวนา
อ่า
กว่าจะถึงภาวนาเนี่ยคือยากมากนะ
ครับ
พี่เจ
อืม
คือการภาวนาเนี่ยต้องหนึ่งคือรักษาศีลก่อนต้องมาก่อน
อืม ครับ
ต่อมาคือปฏิบัติก่อนสมาธิ
อือฮึ
ถึงจะเกิดภาวนา
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ทำ เราก็จะเห็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดเป็นภาพหลอน
อือฮึ
ส่วนใหญ่ภาพพวกนี้มันจะติดตาง่ายกว่าภาพที่ดีๆ
อืม
อย่างเช่นภาพเลือดซกอย่างเงี้ย
อืม
เราเห็นแล้วเราจำแต่กับภาพที่คนยืนอยู่ข้างถนนน่ะ
อืม ครับ
มันเห็นทั่วไปอ่ะ
อือฮึ
มันไม่จำ
ครับ
ใช่เพราะฉะนั้น ถ้าจะทำเซนส์ตัวเนี้ยให้มันเป็นเซนส์ที่แบบว่า
เป็นปกติ
เป็นปกติ
ไม่เห็นภาพแย่ๆ
ก็ต้องหมั่นสวดมนต์ ภาวนานั่งสมาธิเขาเรียกว่าทำเซนส์ให้มันบริสุทธิ์อ่ะ
แต่ไม่ใช่ว่ายิ่งสวดมนต์ยิ่งภาวนายิ่งนั่งสมาธิจะยิ่งเห็น
เห็นค่ะ
ก็
เห็นอยู่แล้วแต่จะเห็นในทางที่ดี
ไม่ได้บอกว่า ถูกไม่ได้บอกว่าพอสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะไม่เห็น
อ่าฮะ อ่า
สวดมนต์นั่งสมาธิมันก็ยิ่งเห็นเพราะมันยิ่งทำให้เราจิตเรานิ่งจิตเรามีสมาธิ
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าทำไปถึงระยะหนึ่งอ่ะ เราจะเริ่มเขาเรียกอะไรพิจารณาได้อ่ะ
พิจารณาได้
อืม
แล้ว
อ่า
พิจารณาเลือกที่จะไม่เห็นเลือกที่จะปิดเปิดได้
ก็
ในเรื่องของกรรมต่างๆที่ตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วที่ไปทำนู่นทำนี่มากับ A กับ B กับ C กับ D เราจะต้องทำยังไงเพราะตอนนี้คือเฮ้ยอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆหรอ
สำหรับพี่บอยไม่พูดเรื่องทานแล้วเพราะทานคือทำมาเยอะมากแล้ว
อ่า ครับ
ศีลภาวนาเท่านั้น
อืม อืม
ซึ่งศีลกับภาวนาเนี่ยถ้าอยู่ในเพศคฤหัสถ์เนี่ยพี่บอยทำไม่ได้แน่นอน 100% กล้าตัวเองการันตีเลย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้น
คืออะไรผมไม่เข้าใจ
ศีลสำหรับคฤหัสถ์ก็คือศีลห้า
มนุษย์อะ
อืม
ก็คืออยู่ในทั่วไปอย่างเงี้ย ไม่ได้แน่นอน
อ่า
จะแบบว่าได้มากเนี่ย ก็คือต้องอยู่ใน
พระเหลือง
ผ้าเหลืองคือเพศบรรพชิตอะแล้วต้องผ้าเหลืองแบบปฏิบัตินะไม่ใช่บวชแบบบวชแก้บนที่ผ่านมาไม่
ถ้าบวชไม่
อืม
เอานะ
ได้ครับถ้าเราใจไม่ได้ไปครับ
นั่นไงเห็นไหมก็ถึงบอกว่าคือแก้ได้แต่แก้หรือเปล่า
เอ้ยอย่างตอนบวช อย่างไอเนี้ยผมก็ขอสารภาพเลยแบบอย่างตอนบวชแก้บนเนี่ยตอนบวชเนี่ยเขาต้องมีสวดคำขาน
ครับ
คำขอบรรพชาใช่
นาค ใช่ซึ่งผมก็ท่องไม่ได้
อ่าฮะ อืม
ผมก็ต้องมี
มีคนนำ
คนนำให้อ่านให้
ครับ แต่จริงๆสุดท้ายแล้วต่อให้เราบอกให้ไปบวชถ้าไม่ได้บวชด้วยใจ
แต่ใจไม่บวชมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีต้อง
ก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะผมมองง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีกรรมของมันเอางี้ก่อน
ใช่กรรมและต่างกรรมต่างวาระที่เขาเรียก
วันนี้เราไม่รู้หรอกว่าคุณบอยจะบวชได้หรือไม่บวชซึ่งถ้าถามผมอยู่ๆมาแนะนำให้ผมบวชเนี่ย
ก็ไม่มีใครบวชอยู่แล้ว
ผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคืออะไรเอางี้ละกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราแนะนำไปก่อนเนาะ
อืม
และเนี่ยคือเวของมันที่จะต้องทำถ้าสมมุติว่าเวนี้จะถูกต่อรองว่ามีอย่างอื่นไหม
อืม
อันเนี้ยลองพิจารณาตัวเองว่าณเวลานั้นพอเราไม่ได้ทำมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอา อ่า
หรือพอเริ่มอย่างที่คุณออฟบอกว่า
เริ่มสะสมไปเรื่อยๆจาก
เริ่มสะสมค่อยๆสะสมไปเรื่อยเฮ้ยถ้ามันเอ้ยมันก็โอเคขึ้นนะ
อ่า
แล้วเราเริ่มเข้าใจและรู้สึกลึกซึ้งมากขึ้น
เราอาจจะรู้สึกลึกซึ้งถึงรสพระธรรมมากขึ้นจนแบบ
ใช่
หาเวลาเอาวะสัก10 วัน15 วันไปบวชหน่อยก็เป็นได้
อันนี้ก็แล้วแต่เวนั้นว่ามันจะเกิดขึ้นอันนี้อยู่ที่คุณออยเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราบอกแล้วว่าการที่มาเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเคสเนี้ยอยู่ที่ตัวเขาแหละ
อ่า อาจจะ อืม
ไม่ได้อยู่ที่ใคร เรื่องนี้จะถูกแก้ไขได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวคนเดียวเลย
ใช่
เพราะมันชี้ไปที่ตัวเราคนเดียวด้วยเหมือนกันเพราะมันไม่ได้ชี้ไปที่คนอื่นเลยกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรด้วยถูกไหม
ถูกต้อง สบายปกติ
นะแต่มันมีโมเดลที่สุดท้ายเนี่ยที่มันจะขาดเลยจากเรื่องนี้คือต้องบวชด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยใจที่ต้องการบวชผมอยากจะบอกว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราแก้ไขกันอยู่นี้เนี่ย
คือมัน ใช่
บางครั้งการประกอบพิธีการทำพิธี มันก็ไม่ได้ว่าหายเสมอไปถ้าจิตใจของคนที่รับ
ถูก
เขาไม่ได้มีจิตใจที่จะ สู้ไปด้วยกันหรือเข้าใจกับสิ่งที่เรากำลังจะทำไปด้วยกัน
อ่า
ทำพิธีอีก100 รอบก็ไม่หายเพราะนั้นผมบอกว่าหลายๆคนที่ดูแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่แก้อย่างนี้ล่ะไม่แก้อย่างนั้นล่ะ
ก็ไม่หาย อืม มันไม่ได
ถ้ามันทำไปแล้วแล้วมันไม่ได้ผล
้ <laughs> ทำทำไม
เราก็ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไร
ใช่
สิ่งหนึ่งที่เราต้องการจะสื่อสารกับคนดูสื่อสารกับคนที่เจอเหตุการณ์นั่นคือให้คุณเนี่ยมีสติล้วนๆมีความเป็นมนุษย์ที่เข้าใจโลกจริงๆ
อ่า
ไม่ใช่ มโนตามไปคนอื่น
ว่าต้องทำพิธีโน้นประกอบอันนะ
ว่าจะต้องทำอะไรทำนู่นทำนี่ทำนั่นซึ่งทำไปคุณก็ไม่หายหรอก
ต้องบอกอย่างนี้
แล้ว ต่อให้ผมกลับเคสเนี้ยมาอีก5 รอบ
ก็จะได้เหมือนเดิม
หรือให้ใครที่แบบมาทำโดยทำพิธีนู่นนี่นั่น
ก็เหมือนเดิม
มันก็ไม่หาย
ถูกต้อง
ถ้าสติไม่มาใจไม่เปิด
ไม่เปลี่ยนจากตัวเอง
ไม่มีทางสำเร็จครับ
ใช่ แล้วก็จะบอกอย่างนี้ว่าพิธีกรรมต่างๆอ่ะ พระถ้าเป็นครูบาอาจารย์สายวัดป่าจริงๆอ่ะ
ครับ
ท่านจะไม่เน้นเรื่องศาสนาพิธีเลยนะพี่เจเพราะท่านถือว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติศาสนาพิธีไว้ในพระไตรปิฎก
ครับ
อันเนี้ยเรามาคิดกันเอง
อืม
ลองสังเกตดูดีจะมีเฉพาะคนไทยนี่แหละที่ทำเรื่องศาสนาพิธีหรือสวดแก้กรรมทั้งหลายแหล่
ครับ อือฮึ
มีที่ไทยที่เดียวเท่านั้น
โอเค
เพราะฉะนั้นแก่นของพระพุทธศาสนาจริงๆอ่ะคือธรรมะ เข้าให้ถึงแก่นอย่าไปสุดแค่กระพี้แค่นั้นเอง
อือฮึ ครับ โอเคอ่ะขอบคุณสปอนเซอร์ครับผม
ขอขอบคุณ AM เรรัตนบดินทร์การเมนต์เครื่องดื่มชูกำลังตราครอมโด แคลิเทคเสน่ห์ลดเสน่ห์คุณโลลิปอปตัดลิงลิงช็อปพลอยหินอ่อน เดล มังกี้ไดเล็ก แบร์วอชและไม้ติดบ้านค่ะ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณคุณบอยครับ
ขอบคุณ
คะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ